ค่ะต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงนะคะ ภายในงาน Thailand Research Expo 2020 กับมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี 2563 และช่วงนี้ค่ะดิฉันนำพาทุกท่านนะคะมาอยู่กันที่นี่ค่ะกับโครงการทรัพยากรชีวภาพปลากัดแห่งชาติร่วมกับทางวช.หรือสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.คอนสอนศรีกุลนาถอยู่กับเราตรงนี้กราบสวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะท่านวันนี้เรามีโครงการในด้านของสัตว์เศรษฐกิจก็คือปลากัดนะคะมีผลงานการวิจัยหรือว่านำนวัตกรรมอะไรมา ให้เราได้ฟังบ้างคะ
อ๋อครับผมเนื่องจากปลากัดนะครับเป็นสัตว์น้ำประจำชาติ ซึ่งเพิ่งประกาศเมื่อปี 62 ที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยปลากัดก็เป็นสัตว์ เรียกได้ว่าเป็นคู่บ้านคู่เมืองกับประเทศไทยเรามาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบันเลย ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน คนทั่วไปเลยเราก็เลี้ยงปลากัดมา ในขณะเดียวกันเนี่ย ได้มีการผสมพันธุ์หรือปรับปรุงพันธุ์ปลากัดเนี่ยให้มีสีสันหลากหลายสวยงามมาก ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีการ export หรือว่านำปลากัดเนี่ยส่งออกขายเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ สร้างมูลค่ารายได้ให้กับประเทศเราเนี่ยหมายถึงว่าต่อตัวปลากัดต่อตัวเนี่ยมีมูลค่าสูงมากถ้าเทียบกับตัวต่อตัวนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นด้วยเหตุผลทั้งหมดดังกล่าวทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีสันรูปแบบอายุเป็นสัตว์เรียกว่าเป็นสัตว์สิ้นเปลืองในเชิงเพาะเลี้ยงก็ได้เพราะอายุมีแค่ปีครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องเติมใหม่เติมใหม่เปลี่ยนไปตลอดเวลา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยทางวชนะครับก็ได้ร่วมกับทาง พันธมิตรทั้งหลายเนี่ยก็มีการเขียนข้อเสนอโครงการและปรับข้อเสนอโครงการทั้งหมดขึ้นมา เป็นการศึกษาทั้งเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็ทำฐานข้อมูลของปลากัดและขณะเดียวกันข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยเราก็จะนำไปสู่การพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ปลากัดต่อไป
ค่ะ
ซึ่งเราก็เลยทำเป็นรูปแบบของโครงการทรัพยากรชีวภาพแห่งชาติปลากัดแห่งชาติ หรือ Natural Betta Bioresource Project นะครับคือไม่ได้ตั้งเป็นองค์กรแต่ว่าตั้งเป็นโปรเจกต์และเป็นโครงการ
ค่ะ
ซึ่งก็ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็มีทางวช แล้วก็มีสมาคมปลากัดเนี่ยร่วมมือกันที่จะพัฒนาโครงการขึ้นมา ในส่วนของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยส่วนของคณะ วิทยาศาสตร์นะครับคณะสัตวแพทยศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็คณะ ประมงนะครับเราก็จะศึกษาใน 3 โมดูลใหญ่ๆเลยคือเรื่องของการกระจายตัวของพันธุ์ต่างๆ ของปลากัดทั่วประเทศนะครับ ว่ามีที่ไหนอะไรยังไงชัดเจนทั้งปลากัดโดยเฉพาะพวกปลากัดป่าต่างๆนะครับ ต่อมาก็เป็นการ โครงการที่กลุ่มที่ 2 ก็เป็นการศึกษาพันธุกรรมต่างๆของปลากัดแต่ละชนิด แล้วก็ยีนต่างๆที่ลิงก์กับสีต่างๆนะเป็นโครงการ Genome Project สุดท้ายก็คือการศึกษาด้านโคลนนิ่งของปลากัด เพราะว่าเราก็ต้องป้องกันไว้หรือเพื่อความปลอดภัย ถ้าเกิดมันมีการสูญเสียพันธุ์หรือมีการสูญพันธุ์อะไรไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะกู้กลับคืนได้ด้วยการโคลนนิ่ง เราคาดหวังว่าเราตั้งโครงการนี้ประมาณ 3 ปีก่อนเริ่มแรกเนี่ยเราจะได้ข้อมูลที่จะสามารถพัฒนาปรับปรุงพันธุ์หรือ keep อะไรต่างๆได้ดีมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผม
นี่เลยนะคะเป็นการเสมือนว่าอนุรักษ์ แล้วก็หาช่องทางในการขยายพันธุ์หรือว่าโคลนนิ่งตัวปลากัดเอง เพื่อประโยชน์ในด้านของเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติไปด้วย
ครับผม
นะคะ วันนี้นะคะท้ายนี้ค่ะท่านดรอยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานไหนหรือว่าผู้ที่มีความสนใจในด้านของการเลี้ยงปลากัดหรือว่าเพาะพันธุ์ปลากัดค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อครับก็ฝากกับหน่วยงานของทุกๆที่ในประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ผู้สนใจได้เลี้ยงปลากัดต่างๆเนี่ยคือโครงการเราคงจะอยู่ไม่ได้เลยหรือว่าไม่สามารถจะทำให้มัน successful หรือประสบความสำเร็จได้เนี่ยถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจกับทั้งคนในชาติหรือคนทั่วๆไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดๆก็ตามที่สนใจอยากจะศึกษาร่วมกันในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นมิติด้านสังคมมิติด้านประวัติศาสตร์มิติด้านอื่นๆอะไรเนี่ยเราก็ยินดีที่จะร่วมมือกันนะครับเพื่อจุดหมายปลายทางคือทำให้ปลากัดเนี่ยมีความ มีมูลค่าสูงที่สุดแล้วก็เป็นสัตว์น้ำประจำชาติมากที่สุดในขณะเดียวกันผู้สนใจทั่วไปเนี่ยถ้ามีปลากัดชนิดต่างๆหรือมีรูปแบบอะไรที่เป็นแปลกๆเนี่ยก็เอามาร่วมกันวิจัยได้นะครับเพื่อจะได้หาข้อแตกต่างความผันแปรต่างๆได้ครับ
ค่ะก็คือเรียกได้ว่าเชิญชวนให้ทุกท่านที่มีความสนใจหรือว่าหน่วยงานใดก็ตามมาพัฒนาร่วมกันใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญในการที่จะร่วมกันพัฒนาและยกระดับเศรษฐกิจนะคะจากสัตว์เศรษฐกิจที่เรียกว่าปลากัดด้วย วันนี้กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งบูธนะคะที่ทุกท่านสามารถเยี่ยมชมกันได้ภายในงาน Thailand Research Expo 2020 กับมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติปี 2563 นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะนำทุกท่านไปติดตามกันที่บูธไหนหน่วยงานใดอย่างไรนั้นฝากทุกท่านติดตามกันได้ช่วงหน้าค่ะ